สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายนุ่ยหัวล้านสิพามาเบิ่งน้องเตยแล้วจ้าน้องเตยตกใจอีหยังมื้อเนี่ยพี่น้องบ่รู้ว่าน้องเตยเป็นหยังเนาะจ้ามื้อเนี่ยน้องเตยเป็นหยังบุตกใจดีใจอีหยังบุเดี๋ยวยายนุ่ยหัวล้านสิพาเบิ่งเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะน้องเตย
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะสุขุทุกคน
มันดีใจตกใจอีหยังได้เสียงได้ยินเสียงห้องบักย่างแห้งแลนมาก็สิบ่ทันน่ะ
โอ้ย เจ้าก็เพิ่นอุ้มหยังมาให้เนาะก็ฟ้าวแล่นออกมาเบิ่ง
โอ้มันหยังล่ะเฮ้อ
จักแม่นหยังหนูตกใจ ยังบ่ทันได้รู้คือกันจ้ะบ่ทันรู้คือกัน
มันหยังล่ะพี่น้อง
หัวก็เห็นคือกัน
พี่
หัวก็เห็นคือกันค่ะอันเนี้ยหัวก็เห็น
น้องเขาผู้ใดอยากฮู้ก็ ถ้าเบิ่งเด้อมื้อนี้คุณเตยสิได้อีหยังพี่น้อง
ครับ
คือสิเป็นของ FC เนาะจ้ะเนาะแม่นบ่
แม่นบ่ว่าแม่นอย่าว่าระเบิดเด้อ
<laughs> มันของ FC ส่งมาบ่น้องเตย
แม่นบ่ จักบ่รู้คือกันจ้ะบ่ทันได้เบิ่งหยังเลยค่ะเพราะว่า
เอ อ
บ่รู้คือกัน เฮาทำมาลุ้นนำกันเนาะ พี่น้องทำมาลุ้นนำกัน ทำมาลุ้นนำกันเด้อจ้ะทำมาลุ้นนำกัน
อยากฮู้ว่าพี่น้องผู้ใดอยากฮู้ติดตามช่องยายนุ่ยไว้เด้อจ้าเด้อกดไลค์กดแชร์ยายนุ่ยไว้เด้อมื้อนี้ยายนุ่ยสิพา เบิ่งหยังน้องเตยสิพารุ่นของอีหยังเนี่ยแม่นหยังในกล้องหมู่เจ้าว่าเนี่ย
ตื่นเต้นหลายตื่นเต้น ดีใจแฮง
กล้องบักใหญ่เด้พี่น้องบ่แม่นกล้องน้อยๆเด้บ่ กล้องบักใหญ่เด้จ้ากล้องบักใหญ่ ดีใจเฮ้ยสิตกใจเนาะน้องเตยมื้อนี้เนาะแม่นอีหยังเนาะ
อยู่ห่างนะพวกเจ้าอยู่ห่างได้น่ะ
โอ้ แม่นหยังล่ะพี่น้องยายนุ่ยหัวล้านกับย่านคือกันเด้มันจะ
<laughs>
หัวจะเปิดช่องนี่มา
โอ้ย
ครับ
มาพี่น้องบัดเดี๋ยวมาหาทางเปิดเบิ่ง อยากฮู้คือกันล่ะว่าแม่นอีหยัง มาติดมาคักมาแน่แท้ เดี๋ยวเด้อจ้าพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน
อย่างเนาะครับบัดเนี่ย
ไม่หยังบุจ้าถามมาเบิ่ง
มาติดตามเด้อพี่น้อง
โอ้ยฉันก็รุ่นเนาะ กะสั่นคือกันเด้อเดี๋ยวนี้
มาเบิ่งน้ำยายนุ่ยหัวล้านเด้อพี่น้องเด้อว่าน้องเตยได้ยัง
ฉันบ่เคยได้กองใหญ่ปานนี้จักเที่ย เนี่ย
เป็นตาห้องบักแฮงยายนุ่ยหัวล้านเลียนลุ่มโดยค้านเอาไหมเฝ้าหลายไหม
มาเบิ่งกันจ้า โอ้
โอ
โอ้
้
ขอบพระคุณค่ะมาฮอดแล้วจ้ามาฮอดแล้ว โอ้ปื๊ดกระเป๋าใบบางใหญ่ โอ
ได้แล้วพี่น้องได้แล้้ว
ยได้แล้วได้แล้ว
กระเป๋าส่งน้ำเนี่ยครับ
กระเป๋าส่งน้ำ
กระเป๋าส่งน้ำจ้ะโอ้ยเอาออกจากกล่องก่อนเนาะ ออกจากลังเนาะโอ้ย
เพิ่นส่งมาแต่ไสน่ะอะเบิ่งแหน่
เพิ่นส่งมาจะใส่น้องเตยเพิ่นส่งมาจากทางใด
เดี๋ยวอ่านก่อน อ่านก่อน จะเฝ้าอ่านก่อนอ่านก่อน อ่านส่งมาจาก เขตบึงกุ่มจ้า
เขตบึงกลุ่มชื่อ
อัน จากคุณ บุญเจือเกิดด้วง
อ๋อขอบ้คุณคุณบุญเจือค่ะ
โอ ยขอบพระคุณจ้าขอบพระคุณคุณบุญเจือหลายๆจ้าขอบพระคุณค่ะโอ้ยได้รับแล้วจ้าเพิ่งได้รับของ
จ้า
โอ้ยเขาเรียนมาส่ง
ดีใจน้ำเนาะน้องเตยเนาะ
อุ้ยอันบักใหญ่
ดีใจน้ำเนาะจ้าต่อไปเป็นส่งน้ำให้พระอาจารย์กับสิบเปอร์เซ็นต์หลายๆดอกเนาะ
จ้า จ้าเดี๋ยวมื้อนี้
มื้อนี้เปิดอันนั้นเปิดอันนั้นเอาไปส่ง
มื้อนี้เปิดมื้อนี้สิได้เอาไปส่งที่อัน สิได้ไปส่งอันพระครูเพิ่นพระอาจารย์เพิ่น ถวายพระมื้อนี้สิได้ใส่งานเลยมาฮอดก็สิได้ใส่งานเลยเด้อจ้า
ที่
โอ้ยขอบพระคุณหลายๆจ้าขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณ
จ้า
ขอบพระคุณที่ให้ความเมตตาเนาะจ้าเนาะโอ้ยดีใจหลาย <laughs> ดีใจหลายค่ะหัว
ป๊าดกระเป๋าบักใหญ่พี่น้อง
โอ้ย
ป๊าดบรรจุอีหยังได้แน่บัดทีเนี่ย
ใส่ได้หดคนหน่อยเด้อจ้ะ <laughs> โอ้ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณขอให้ผู้ที่เพิ่นนั่นส่งมาให้นี่ขอให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะจ๊ะเนาะมีความสุขหลายๆจ้ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณหลายๆขอบพระคุณทุกๆคนค่ะที่เข้ามารับชมคลิปฝากกดติดตามช่องต้าวลูกตาล channel แล้วก็อันฝากช่อง นาชู channel ช่องอันยายนุ่ยหัวล้านนำเด้อจ้ะฝากเข้าไปอันกดติดตามกดเบิ่งคลิปให้เรานำแน่เป็นกำลังใจให้เรานำแน่ยายนุ่ยหัวล้านนะจ้ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้นาชูอัน channel นำเด้อจ้ะไปอัน นาชูผู้เพิ่นอัน เฮ็ดให้เตยมีมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะให้มีคนฮู้จักให้มีคนแบบ เมตตาเตยจ้ะขอบพระคุณหลายๆจ้ะขอบพระคุณจ้าขอบพระคุณจ้ะ
ผู้ใดนี่ อุ้ย
มื้อนี้เพื่อนได้ส่งถุง ไอ้กระเป๋าส่งน้ำเนาะจ้าไว้ให้น้องเตยส่งน้ำตามหมู่บ้านที่ FC สั่งเข้ามาซื้อสั่งเข้ามาให้เป็นสะพานบุญเนาะจ้าเนาะน้องเตยก็สิได้เฮ็ดกระเป๋าใบนี้นะจ้าไว้เป็นสะพานบุญต่อไป เอาไปถวายพระนี่เอาไปให้ไอ้ผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านเนี่ยเนาะจ้าน้ำแต่ละโจกแต่ละ
ประกอบก่อนปะเนี่ย ลองมึงดู
ยายบรรยาย
ประกอบก่อนเด้อปะเนี่ย อันนี้เพิ่นว่าใส่ทั้งทางปะนะ ใส่ติดด้านบ่วะ
บ่คือได้กับแม่นแล้ว
แม่นบ่อีกด้านหนึงบ่ฮึ มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือสี่เหลี่ยมจัตุรัสปะ
จตุรัส เพราะว่า
อุ้ยฉันเจ็บมือ โอเคได้แล้วค่ะ อันนี้ใส่ด้านนี้แล้วค่ะ
งาม
โอเค ได้แล้วค่ะหนึ่งทาง ได้หนึ่งด้านแล้ว
อันนี้ติด
เออสละนั่นอ่ะ หนึ่งด้านแล้ว
เนี่ย
เออ
อันนี้ใส่ยัง
มันหูสิไปบ่ มีสี่อัน
สี่ค่ะอันนี้มันต้องอยู่ทางข้างใดวะอันนี้มันสูงกว่าทางนั้นเด้อ
นี่ได้อยู่
ใส่อ๋อยังปะ
มันท่อกันละมันท่อกันแม่น
มันท่อกันมันปะ
มันท่อกันค่ะ
อ่ะ
หูสิปะ
ไม่ได้พูดออกมา
นี่ได้อยู่ ได้อยู่จ้า บู๊แน่นอนแถววะ
เออแน่นอนแน่นอนของแท้ ของแท้ ของแท้จ้า นี่มันหอย
น้ำได้แล้วว่ะ
อ๋อนี่หอยน้ำตรงน้ำ
จ้าหายตรงน้ำได้
ต้องแรง
ตรงนี้ก็ใส่ได้แล้วว่ะ
ปิดกึบดูสมมุติดูไปเนี่ย
จ้ะ
อันนี้อยู่ใส่อยู่ฝาติ
อันนี้อยู่ด้านบนจ้ะ
คืออีหยัง อันนี้ต้องใส่ตรงไหน
ล็อกพื้น
พื้นมีแล้ว
พื้นมีแล้วตะ
พื้นมีแล้วก็ต้องล็อกข้างบน
แค่นี้ติละนี่เด้อ
เพราะเอานั่นใส่กับปิดปุ๊บ
นี่คลิปน่ะ นี่
เออสิเนาะโอ้เนี่ยปิดคมไว้สิถึง
เออ แม่นเออแนวปิด
ได้แล้วได้แล้ว
ที่จังอันทางปั้นผ่านไหม
โอ้ ขอบคุณหลายๆจ้าที่อัน FC อันไอ้หยังก็ฮือ ไอ้บุญเจือติบุญเจือหรือบุญเรือฮือเดี๋ยวเด้อค่ะขออนุญาตแป๊บนึง อันคุณบุญเจือเกิดด้วงจ้ะ ที่ส่งอันกระเป๋าอันนี้มาให้เนาะจ้ะเนาะไปจะส่งเก็บน้ำแข็ง เวลาแล่นออกไปส่งข้างนอกน้ำแข็งเขาสิได้บ่ต้องละลาย ขอบพระคุณหลายๆจ้าขอให้อันคุณบุญเจือสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยจ้าเฮ็ดหยังก็ขอให้มีแต่แนวดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อจ้าขอบพระคุณหลายๆจ้า แล้วก็ขอบพระคุณผู้ติดตาม ทุกๆท่านเด้อจ้าที่ให้การนั่น support ให้การสนับสนุน ช่องต้าวลูกตาลช่องน้อยๆช่องหนึงนะจ้ะขอบพระคุณหลายๆค่ะขอให้ทุกๆท่าน สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองคือกันเด้อจ้าเด้อ ขอบพระคุณหลายๆจ้า